พอดีอยากทราบเรื่องธรรมะเมื่อวานนี้ที่หลวงตาไปเทศน์ให้กับผู้ต้องขัง ให้ฟังครับว่า
อ๋อ
มันเป็นเรื่องของการทำตัวพอดีบางทีสังคมไม่ให้โอกาสคนเหล่านี้ครับ
สังคม สังคมก็คือคนเนี่ยแหละ คน หลวงตาเคยพูดศาสนาก็คือคนธรรมะก็คือคนเนี่ยเกี่ยวกับคนหมดศาสนาอะไรต่างๆเกี่ยวกับคนทั้งหมดคนเราเนี่ย
ครับ
มันยาก
อืม
เพราะว่าความเป็นอัตตารู้ไหม
ครับ
แต่ธรรมะเนี่ยเพื่อจะทำลายอัตตาให้เป็นอนัตตา
อืม
มันต่อเนื่องด้วยธรรมะทั้งหมดแหละ
ครับ
ที่เราเป็นใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ แท้ที่จริงแล้วคนเราเนี่ย มันย่อมเห็นแก่ตัวเพราะมันมีตัว เราต้องยอมรับเราต้องเห็นความเป็นจริง นะ ต่างคนต่างทำหน้าที่อย่างผู้คุมก็เป็นหน้าที่หนึ่ง
ครับ
ความรู้สึกผู้คุมถึงจะอยู่ในคุกมันก็แตกต่างกับนักโทษ เข้าใจไหม
ครับ
มันอยู่คนละสถานะ อย่างน้อยความรู้สึกก็เป็นอิสระเป็นผู้คุมใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้ถูกกักขังคุมขัง
อืม
แต่นักโทษเนี่ยถึงจะอยู่ที่เดียวกันก็ตามความรู้สึกจะต่างกัน
อา
เข้าใจไหม
มันรู้สึกว่ามัน <chuckles> ไม่อิสระ
ใช่
<chuckles>
เหมือนเขาบอกว่าหลวงตาทำไมไม่พูดธรรมะเหมือนสมัยก่อน
ครับ
สมัยก่อนอ่ะคนที่เข้ามาหาหลวงตาเนี่ยยุคต้นๆเนี่ย มันมาเพื่อจะปฏิบัติธรรม แล้วมันมีน้อย เราก็เลยได้สอนให้คุยเรื่อง
การปฏิบัติ
ปฏิบัติสภาวะธรรมต่างๆ จริงไหมแต่ทุกวันนี้ดูสิ
ไม่ได้มาเอาธรรมะ <chuckles>
คน เริ่ม มาตื่นสนใจศาสนาขึ้นมาศาสนาเป็นเรื่องของตัวเราเองด้วยซ้ำไป เนี่ยหลวงตาว่าเป็นเรื่องดีที่คนหัน ความเห็น
ครับ
มาสนใจเรื่องศาสนา
ครับ
อะไรนะ
ครับ
ที่จริงเขาคิดว่าศาสนาเป็นเรื่องของพระของชี
อา
เห็นไหม แต่เนื้อแท้แล้วมันศาสนามันเป็นเรื่องของทุกคน
อืม
ในการดำเนินชีวิตคือการเป็นพูดถึงเรื่องสติ
ครับ
ใช้ชีวิตทุกวันนี้เราหลงอารมณ์เราใช้อารมณ์มากกว่าสติเห็นไหม เราพยายามใช้วาลีหลีกเลี่ยงเหมือนนักกฎหมายเหมือนทนาย พระก็เดี๋ยวนี้เรียนแบบทนาย <laughs> นัดกันไปรอบเนินลุมพินีบอกว่าไปแสดงธรรมบ้าง <laughs> ตัวต่อตัวเนี่ยมามันนักกฎหมายชัดๆเข้าใจไหม
<laughs> เลี่ยงบาลี
ใช่คำว่าเลี่ยงบาลีก็เลี่ยงกฎหมายนี่แหละ เข้าใจไหม ซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะเนาะ แต่ที่จริงแล้วเจตนาที่แท้จริงมันอยู่ที่คนที่พูดนั่นนะ
อืม
คนอื่นไม่สามารถจะไปตัดสินว่าเจตนาหรือไม่เจตนาไม่ได้มันเป็นของคนที่พูด
ครับ
ว่าเจตนาคืออะไร
ตัวบุคคล
ตัวบุคคล
ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
ไม่ใช่ทั้งหมด
<laughs> อย่าเหมารวม
ใช่ อันนี้เป็นเรื่องของความเห็น
ครับ
เรื่องของความเชื่อ
ครับ
อย่างพระปีนเสาก็เชื่ออย่างหนึ่ง
<chuckles>
จริงไหม
ใช่ ท่านก็เชื่อว่าท่านดีท่าน
แต่ไม่น่าจะเอาความเชื่อตัวนี้ไปยัดเยียดให้คนอื่นเชื่อตาม
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
นี่แหละปัญหามันตรงเนี้ย
นี่แหละปัญหา
มันก็เลยกลายเป็นการถกเถียงกัน เป็นการขัดแย้งกัน หลวงตาว่ามันไม่ต่างกันหรอก ระหว่าง เสื้อเหลืองเสื้อแดง
ครับ
ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะ หลายๆอย่างนี่เป็นเรื่องของความเห็น ถามว่าผิดไหมไม่ผิด
ไม่ผิด <chuckles>
มันไม่มีอะไรผิดไม่ถูกก็บอกแล้วว่า มันมีหลากหลายมากๆในความเห็นของคนแต่ละคน
ครับ ครับ
คนน่ะมันชอบไม่เหมือนกัน เห็นไหม ก็มีฝ่ายหนึ่งชอบพระปีนเสาแต่เนี้ย
เห็นด้วยก็มี
เห็นด้วยก็มี
ไม่เห็นด้วยก็มี
ไม่เห็นด้วยก็มี เห็นไหม แล้วก็หลายๆคนเมื่อกี้ตอนจะออกมาก็ไปสัมภาษณ์อะไรกับทนายอะไรอย่างเงี้ย มาบ่อน้ำพระอินทร์เป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย ที่จริง หลวงตาเนี่ย แกก็ มาปีหนึ่งสองสามครั้งถึงไม่มีปัญหาแกก็มา
<chuckles> มาอยู่แล้ว
หาหลวงตาใช่ไหมถ้าแกเดือดร้อนแกก็มา พูดง่ายๆ
<laughs>
จัดงานที่ไรเป็นหนี้แกก็มาหากู บางทีไปจัดอยู่โน่นอ่ะประจวบนั่นน่ะ เป็นหนี้เขาแกก็มา
มาเอาเงินที่นี่
เอาเงินที่นี่บอกว่าผมเป็นหนี้นะ
ครับ
กูก็หาว่ามึงไปจัดทำไมอ่ะ นะ เขาบอกว่าเพื่อปกป้องศาสนา
โอ้ความคิดดี
มึงปกป้องแล้วเดือดร้อนนี่นะ
<laughs> คิดดีนะ
ที่จริงคนเราเนี่ยถ้าช่วยคนตัวเองยังไม่ได้แล้วไปเสือก นี่คือปัญหาของคนแหละ ทำไมคนถึงเป็นหนี้ทำไมคนถึงยากจนเพราะไม่มีวินัยเพราะไม่มีวิจารณญาณที่จะใช้ชีวิต
อืมไม่ดูศักยภาพตัวเอง
ไม่ดูศักยภาพของตัวเอง
ครับ
เหมือนคนไม่รู้ธรรมไปพูดเรื่องธรรมะไปสอนธรรมะอย่างเงี้ย เห็นไหมนี่คือความผิดพลาด โดยไม่รู้จักตัวเอง
มันมีประเด็นตอนนี้หลวงตาที่
นะ
เขาบอกว่าจะเทศน์ สอนงานศพเนี่ยไม่นิมนต์พระแล้ว นิมนต์โยม
ก็ดีนะ
นิมนต์โยมไปเทศน์แล้ว
กูก็ไม่ชอบไปงานศพไงกูจะได้ไม่ได้ไป นะ
มันเป็นปรากฏการณ์ใหม่
ไม่หรอก มันเป็นกระแส
มันเป็นกระแส
เดี๋ยวนี้ยุคโชเนี่ย มึงอย่าหลงประเด็นนะ
ครับ
มึงจำกรณีนั่นไหม กกอก
อ้อครับ
จากผู้ต้องสงสัยเข้าใจไหม
ครับ
<laughs> แล้วก็ทำเป็นฟูอินเซอร์อะไรขึ้นมาเยอะแยะมากมาย
กลายเป็นคนดังเลย ล้มไม่เป็นไรหรอก กลายเป็นคนดังขึ้นมาเลยผู้ต้องหา
เยอะแยะเลยนะทีเนี้ยคนดังมาพร้อมกันเยอะแยะเลยนะตอนนี้ก็เหมือนกัน
ผู้ต้องสงสัยกัน
มันเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่ง
มันไม่กระทบต่อศาสนา
ไม่หรอก มันถึงขนาดเป็นดาราเลยนะ
ใช่
ใช่ไหม
จากผู้ต้องสงสัยกลายเป็นดาราเลย
ใช่ ก็มันคล้ายๆกันหมด มันเป็นอยู่พักหนึ่งเหมือนไฟไม่ฟาง
อืม
คนเราเนี่ยมันชอบแป๊บหนึ่งประเดี๋ยวประดาวเขาเรียกศรัทธานุ่น สักพักก็เบื่อ
เหมือนผู้ที่แตกแล้วหาย
ก็ไปหาเล่นอันอย่างอื่น <laughs> มึงเชื่อสิ <laughs> เหมือนภรรยากับสามีอย่างเงี้ยตอนมันรักกันก็โอ้โหรับสารภาพหมดยอมหมดแต่พออยู่ด้วยกันมาสักพักก็เบื่อ
ผมเป็นสุภาพบุรุษแล้ว
โอ้โห
เขาจะเป็นสุภาพสตรี
นะ <laughs> ฮะเพราะฉะนั้น นี่คือ ความเป็นอนิจจังนั่นแหละเห็นไหม คนเราไม่เข้าใจว่านี่แหละคืออนิจจังของแท้
เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ดับไปอยู่ตลอดเวลาตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเห็นไหมไม่เหมือนสัจธรรม สัจจะแปลว่าอันเดียว แปลว่าเอกคตาเป็นว่าหนึ่งนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะ เรามองเป็นเรื่องธรรมดามาก <laughs> เพราะฉะนั้นนะ ไม่มีใครผิดใครถูกหรอก ดูดีๆไม่มีใครผิดใครถูก
มีแค่ความเห็น
โอ้โหนะ เหมือนกับเขาบอกว่าเฮ้ยทำไม เบียร์มันมีลาภสักการะเยอะนะอย่าไปว่าจะเบียร์เลย <laughs> ฮะกกอกเนี่ยโอ้โหสร้างบ้านสร้างอะไรเยอะแยะเบียร์ร่ำรวยเลยเห็นไหม นะเหมือนลิเกนี่แม่ยกเนี่ยโอ้โหเห็นไหมเหมือนหมอลำก็ตาม FC นี่ พวงมาลัยหลายแสน
มีงานวงการบันเทิงอยู่ด้วยนะครับ
เข้าใจไหม
ทำงานให้อยู่ด้วย
เข้าใจไหม ทุกอย่างมันเป็นอย่างเงี้ย นะ
ขึ้นมาเดี๋ยวก็หายไป
ก็
featuring นักร้องดังๆก็เยอะหลวงตา
ตอนนี้ก็จะเห็นไหมเขาหาไอเบียอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรล่ะเพราะต้องการแสงที่ส่องมาถึงตัวเองด้วย
อาศัย
นี่เขาเรียกว่าของแท้แหละ
ความจริงของ
เราต้องรู้มันก็เป็นธรรมดานะ ธรรมดา ธรรมดามากๆนะ แต่หลวงตามัน คล้ายๆว่า มองตัวเนี้ยใครเข้ามาก็ได้อย่างเงี้ยแต่เราก็จะพูดเป็นกลางๆไม่ขอตัดสินให้ คนฟังคนดูนะใช้วิจารณญาณเอง เราไม่ได้มองคนดูคนนั้นเป็นคนโง่นะ เห็นไหมทุกคนมีปัญญาที่จะตัดสินใจว่าจะเชื่อหรือจะไปนับถืออะไร เข้าใจไหม เหมือนเด็กนี่แหละ <laughs> นะ พระพินเสาแกก็มั่วไปหมดแหละ ตอนนี้ก็เริ่มดึงสติกลับมาหน่อยเพราะ อาจารย์น็อตกับอาจารย์เอฟ ประกบสองข้าง
กะใจไม่ทันผมหิ้วออกจากประตู
เข้าใจไหม
ล็อกตัวเลย
นะเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด
ไม่มีต่อไปก็ต้อง เห็นไหม
ก็หายไป
เดี๋ยวก็วายไปตลาดอ่ะ <laughs> โอเคโอเค
สาธุครับ เดี๋ยวตลาดก็วาย